มาเริ่มกันที่ภารกิจของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะที่เดินทางเยือนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ในการเยือนครั้งนี้พลเอกสมหมายเกาตีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เยี่ยมคำนับพลเอกอาวุโสมีนอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาณกองบัญชาการกองทัพเมียนมาเพื่อแนะนำตัวในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่และยืนยันถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างกองทัพไทยและเมียนมาที่มีมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องในทุกๆด้านทั้งในระดับรัฐบาลซึ่งได้แก่การประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยเมียนมาหรือ JBC ในระดับภูมิภาคการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยเมียนมาหรือ RBC รวมถึงระดับกองทัพนั่นคือการประชุมคณะกรรมการระดับสูงไทยเมียนมาหรือว่า HLC และการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสหรือ Senior Staff Talk โดยการจะพัฒนานั้นก็จะมีความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นและใช้เป็นแบบอย่างในการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆทางฝ่ายเมียนมานะคะได้กล่าวขอบคุณไทยค่ะที่ได้ให้การสนับสนุนการเจรจาสันติภาพระหว่างรัฐบาลเมียนมากับชนกลุ่มน้อยซึ่งในขณะนี้สามารถบรรลุข้อตกลงได้แล้ว 8 กลุ่มจากทั้งหมด 16 กลุ่มจึงขอให้ฝ่ายไทยช่วยดูแลแรงงานชาวเมียนมาให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายไทยและดูแลเรื่องของสุขอนามัยของแรงงานชาวเมียนมาด้วย
กองทัพเมียนมาเข้าใจบทบาทของคสช.และกองทัพไทยนะครับในการแก้ไขปัญหาของประเทศพร้อมให้ความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลไทยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จะสามารถดำเนินการทุกอย่างจนประสบผลสำเร็จ ฝ่ายไทยก็ได้ชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีต่อการเลือกตั้งในเมียนมาว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จซึ่งชาวเมียนมาจะมีรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งในไม่ช้า พร้อมกันนี้กองทัพไทยขอให้กองทัพเมียนมาส่งกำลังพลเข้าศึกษาในหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเพื่อเพิ่มความร่วมมือในด้านการศึกษาซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการติดต่อประสานงานในอนาคตครับ โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้เยี่ยมคำนับประธานาธิบดีเต็งเส่งได้มีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นแล้วก็หารือข้อราชการครับพร้อมยืนยันถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างกองทัพไทยและกองทัพเมียนมาซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยประธานาธิบดีเต็งเส่งกล่าวขอบคุณรัฐบาลไทยที่ให้การสนับสนุนการเจรจาสันติภาพและให้การสนับสนุนส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนร่วมมือกันในการปราบปรามปัญหายาเสพติดดูแลแรงงานชาวเมียนมาให้เป็นไปตามกรอบกฎหมายไทย ทั้งยังดูแลผู้ต้องหาคดีเกาะเต่าให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมโดยฝ่ายเมียนมาจะไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทยครับ
ส่วนเรื่องของการยกเลิกวีซ่านักท่องเที่ยวก็น่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปยังเมียนมามากขึ้นและส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศและการค้าขายตามแนวชายแดนด้วยทางด้านฝั่งไทยนะคะก็ได้กล่าวชื่นชมและแสดงความยินดีต่อการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในเมียนมาว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จดียิ่งพร้อมกับยืนยันถึงการดำเนินงานของรัฐบาลไทยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นไปตามรถแมพซึ่งในขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการร่างรัฐธรรมนูญและคาดว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งได้ในปี 2560 ทั้งนี้ไทยยินดีจะให้การสนับสนุนการเจรจาสันติภาพในเมียนมาอย่างต่อเนื่อง ในการนี้นะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้วางพวงมาลาเพื่อเป็นการรำลึกถึงนายพลองซานณอนุสาวรีย์นายพลองซานกรุงย่างกุ้ง จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมภริยาและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆ เช่นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เจดีย์อุปาตสันติ เจดีย์ชเวดากอง และสถานที่สำคัญในเมืองตองยี รวมทั้งได้พบปะกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของเมียนมาที่ประจำการตามเมืองสำคัญอีกด้วยค่ะ